IT by Com7 สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานโปรแกรม Number ที่อยู่ใน Mac กันนะคะ นี่คือหน้าตาของ Number นะคะ จะเป็นรูปแผนภูมินะคะ ไปเราก็จะเจอกับ หน้าตาแบบนี้ ในนี้จะมีเทมเพลตให้เราเลือกใช้งานมากมายนะคะ เราก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานที่เราจะทำเนาะนี่นะคะ เราจะเลือกใช้เทมเพลตเกี่ยวกับงานส่วนบุคคลนะคะ เราจะเลือกใช้ตัวนี้การปรับปรุงบ้านนะคะ หน้าตาของ spreadsheet ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การใช้งานก็ไม่ยากเลยนะคะ เพราะตัวนี้ Number ได้จัดสรรไว้ให้เราหมดแล้วทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการใส่รูป การใส่ตาราง หรือว่าจะเป็นสูตรคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็ การใส่แผนภูมิ เพจตัวนี้นะคะจะแบ่งรายละเอียดออกเป็นสเปรดชีตหลายหน้านะคะ เพื่อที่จะให้เราได้มองเห็นถึงความแตกต่าง ก็รายละเอียดต่างๆ ได้อย่างชัดเจนนะคะ หน้าแรกนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับงบประมาณ เราก็จะมองเห็นว่า งบที่เราตั้งไว้ กับงบที่ใช้จริงๆเนี่ยมีผลแตกต่างกันยังไงนะคะ ส่วนแผ่นชีตที่ 2 ตัวนี้จะแสดงรายละเอียดของเรื่องค่าใช้จ่าย ว่าจ่ายแต่ละอย่างไปเท่าไหร่ แผ่นที่ 3 นะคะ ตัวนี้จะเป็นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบกันดูว่าเราจะใช้แบบไหนดีราคาเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรายการที่เราจะต้องทำว่าวันนี้เราต้องไปพบใครที่ไหนนะคะ รายละเอียดอันนี้ก็จะเป็นการติดต่อ ชื่อบริษัทหรือว่า ช่าง ต่างๆที่เราจะเลือกใช้งานค่ะ นี้เราก็มาดูวิธีการทำแบบคร่าวๆกันเลยนะคะ เริ่มด้วยการที่เปิดแผ่นชีตเก่าของเราขึ้นมา เพื่อที่จะนำข้อมูลจากแผ่นชีตที่มีแต่ตัวเลขแล้วก็ตัวหนังสือตัวนี้ลงมาใส่ในโปรแกรม Number ที่เรามีอยู่นะคะ เราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมในนี้ก็มีข้อมูลอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปสนใจนะคะ เราจัดการลบแล้วก็ใส่ข้อมูลของเราต่อไปได้เลยนะคะ แล้วมีอะไรมั่งก็ใส่ไปเลย งบที่เราตั้งไว้เท่าไหร่ งบที่ใช้จริงๆเท่าไหร่ เราก็ดูมาแล้วก็เอามาใส่นะคะ ทีนี้เห็นไหมคะว่าจะแสดงผลต่างให้เราทันที ที่เป็นแบบนี้เพราะว่า Number เขาได้ใส่สูตรคณิตศาสตร์ไว้ให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงใส่สูตรคณิตศาสตร์นะคะ เราก็ต้องการใส่รูปภาพให้สวยงาม แล้วก็คลิกแล้วก็เปลี่ยนเพิ่มรูปภาพได้เลยนะคะ ง่ายๆ แทนที่ได้เลย แค่นี้เราก็ได้รูปที่สวยงาม หรือว่าเราจะเปลี่ยน ขนาด ตัวหนังสือ เป็นแบบที่เราต้องการ ปรับขนาด ใส่ตารางใหม่ให้มีสีสัน นะคะ เปลี่ยนแผนภูมิ ขยับขึ้นขยับลง ว่าจะใช้สีให้มันมากขึ้น อันนี้คือเราสามารถทำได้ตามที่ใจเราต้องการค่ะ อันนี้เราจะมาดูผลงานที่เราสร้างไว้เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นตัวนี้ นี่คือเราสร้างไว้เสร็จแล้วเรียบร้อย สวยงาม เราจะมองเห็นความแตกต่างนะคะ นี่คือผลงานของโปรแกรม Number ค่ะ ทำให้เรานำเสนอผลงานที่สวยงามและก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวโปรแกรม Number เพียงแค่นี้นะคะ ไว้คราวหน้าเราจะนำโปรแกรมดีๆอะไรมาแนะนำกันอีก คอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
We were young and drinking in the park. There was nowhere else to go. And you said you always have my back. Oh, but how were